สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมกราคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่1เหรียญคิงถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ The Sun 7ดาบคิงถือดาบ แล้วก็10เหรียญนะครับ ไม่ใช่9เหรียญนะครับแล้วก็1ถ้วย ไพ่ The Moon 9ถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายได้ราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่8ไม้ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ธาตุดินนะครับก็คือไพ่ คิงถือเหรียญเลยเป็นธาตุเดียวกับชาวกันย์นะครับกรกฎไม่ใช่ชาวราศีกันย์ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนะครับเป็นราศีธาตุดินเนาะก็ตรงกับธาตุของตัวคุณเองบางคนอาจจะดีลอาจจะคบอาจจะคุยอยู่กับคนธาตุดินก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังอุดมสมบูรณ์นะครับมีความสุขมีความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองที่ดีบางคนใครที่โสดมีโอกาสจะมีสายเปย์เข้ามานะครับชาวกันย์อาจจะมีสายเปย์เข้ามานะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับนะเพศทางเลือกก็ได้ก็มีโอกาสที่จะมีสายเปย์เข้ามาให้ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้คบหาคุยกันดูใจกันก็อาจจะเป็นไปได้หรือไพ่อาจจะบอกว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีคุณค่ามีความรู้สึกมีความอุดมสมบูรณ์กับในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีสามารถที่จะมีความอดทนนะครับการรอคอยกับสิ่งที่ดีได้แล้วก็จะมีความสุขความสมหวังตามมาภายหลังเพราะว่าตามหน้าไพ่คือคิงถือเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับมีเหรียญอยู่ข้างบนมีแม้กระทั่งอยู่บนศีรษะแล้วก็จับเค้กนะครับจับไวน์แล้วก็มีนั่งอยู่บนเถาวัลย์มีบริวารแล้วก็มีบ้านด้วยนะครับมีองุ่นด้วยสัญลักษณ์ทั้งหมดจะตีให้เห็นว่ามีความพร้อมความอุดมสมบูรณ์ความรู้สึกที่กลมกลืนกับธรรมชาติกลมกลืนกับจักรวาลทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์อาจจะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีถ้าเรา นั่งนะครับคิดพิเคราะห์พิจารณาแล้วมีคุณค่าในตัวในตนของตัวเราเองเราจะมีความสุขความสมหวังที่ดี ชาวกันลัคนากันครับผมอยากจะบอกนิดนึงว่าดวงคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะเพียงแต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ mindset อารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองถ้าเราอดทนอดกลั้นมั่นคงนะครับกับในเรื่องของสถานการณ์ชาวกันลัคนากันเนี่ยมีความคิดที่รังเลแล้วก็โลเลบ้างนะครับกับในเรื่องของสถานการณ์เป็นคนเซนซิทีฟง่ายนิดหนึ่งเนาะก็พยายามควบคุมนะครับในเรื่องของ passion นิดหนึ่งอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่8ไม้8ไม้เนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะดูเหมือนกับพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วว่องไวอารมณ์ mindset ความคิดของคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่องไวรวดเร็วมากเกินไปอาจจะทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจวิตกกังวลเล็กๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้าเรารู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้มันก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะมี passion ที่ดีและดึงดูดใจนะครับกับบุคคลตรงข้ามได้ก็คือเพศตรงข้ามได้นั่นเองดังนั้นเนี่ยคุณมี passion ค่อนข้างเยอะแต่ต้องควบคุมมันให้ได้เพราะถ้าเราควบคุม passion ไม่ได้มันจะกลายเป็นอะไรที่เหมือนกับมีปัญหาแล้วก็มี mindset ที่อาจจะดูเหมือนกับไม่ลงตัวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดังนั้นเนี่ยปรับมุมมองปรับ mindset อีกหน่อยหนึ่งพยายามโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ไพ่เนี่ยขึ้นมาคือการโฟกัสตัวเอง9ถ้วยกับ9เหรียญพยายามมีคุณค่าในจิตใจอารมณ์ความรู้สึกพยายามมี ความเป็นตัวเองนิดนึงนะครับความเป็นตัวเองไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจแต่หมายถึงความเป็นตัวเองในลักษณะที่ว่าพยายามดึงศักยภาพในสิ่งที่ดีของเราออกมานะครับตามคุณสมบัติธาตุนั่นแหละก็คือเป็นคิงถือเหรียญนั่นเองความอุดมสมบูรณ์ในทางไพ่ยิปซีมันหมายถึงถ้าเป็นการเงินหมายถึงความมั่งคั่งแต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยแต่แปลว่าคุณต้องมีคุณค่าในจิตใจของตัวเราเองทำยังไงการมีคุณค่านี่ไง9ถ้วยมองการไกลในอนาคตคุณควรจะต้องปล่อยวางความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังมีความคาดหวังคาดหมาย ชาวกันลัคนากันเป็นคน perfectionist perfectionist แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเป๊ะ เป๊ะแปลว่าอะไรเป๊ะแปลว่าทุกอย่างต้องได้ดังใจทุกอย่างต้องเป็นแบบที่วางไว้ถ้าไม่เป็นแบบที่วางไว้ค่อนข้างแบบ mindset มันไม่เสถียรละมันเริ่มเป๋ไปละแบบเนี้ยนี่คือชาวกันดังนั้นเนี่ยพยายามอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งตกผลึกแล้วมองการไกลในระยะยาวนะครับมองการไกลในระยะยาวแปลว่าอะไรแปลว่าเราควรโฟกัสแบบ long term อะ long term ระยะไกลอะที่ไม่ใช่แบบวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้มันหมายความว่าเราต้องมองการไกลไปสักนู่นเลยมีนาเมษาแบบนั้นน่ะนะครับมันอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการที่เรากับเขาเนี่ยจะลงตัวกันได้มากกว่านี้ก็ได้เช่นกันเนาะหรือมีโอกาสที่เราจะต้องพยายามพักผ่อนหรือพยายาม มีพื้นที่ว่างมี safe zone ของตัวเองบ้างอยู่ในที่ของตัวเองบ้างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะมีความสุขได้เช่นบางทีเราก็ไปเที่ยวไปดูหนัง hang out กับเพื่อนนะครับหรืออยู่ในสวนอยู่ในท่ามกลางความรู้สึกที่เราแบบมีโลกส่วนตัวบ้างอ่ะชาวกันย์ลัคนากันย์ทำไม่ยากหรอกเพราะชาวกันย์ลัคนากันย์มีโลกส่วนตัวอยู่แล้วเป็นคนมีพื้นดวงเนี่ยเป็นคนมีโลกส่วนตัวอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยยังไงซะเราก็พยายามอยู่ในที่ของตัวเราเองบ้างไม่ต้องไปอะไรกับเขามากจนเกินไปสักพักหนึ่งมันก็จะทำให้ตัวคุณดูดีแล้วมีเสน่ห์เองอย่างที่เราก็งงๆนะครับเพราะว่าเราเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเติมเต็มภาวะความรู้สึกความสมหวังให้กับตัวเองนะครับนี่ไพ่ Eight of Cup Eight of Cup เนี่ยเป็นไพ่ที่หมายถึงการเปิดใจยอมรับนะครับการมีความสุขความสมหวังด้วยตัวเราเองเพียงคนเดียวก่อนไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขคนเดียวโดยที่ไม่มีเขานะครับไม่ใช่นะผมหมายความว่าเราเติมเต็มด้วยความรู้สึกของตัวเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปดิ้นไม่ต้องไปวิ่งตามไม่ต้องไปแบบถึงหรือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับเขามากจนเกินไปทุกอย่างเนี่ยเราควรเติมเต็มด้วยตัวเราเองก่อนเช่นถ้าเราอยากไปเที่ยวเราก็ไปคนเดียวก่อนหรือไปกับเพื่อนก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะชวนเขาเนี่ยเราก็ชวนคนอื่นก่อนดูบ้างแบบเนี้ยเป็นต้นเพราะว่าอะไรครับเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณกับเขาอาจจะยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะยังดูไม่ค่อยลงรอยกันในบางครั้งเหมือนกันนะมีไพ่อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างดู แข็งแข็งทื่อๆหน่อยนะครับเป็นคนรักจริงนะอัศวินถือดาบไม่ใช่อัศวินถือดาบคิงถือดาบเป็นคนรักจริงรักมั่นนะแต่ไม่หวานนะครับนะไม่ค่อยหวานปกติแล้วอ่ะคู่ของชาวกันย์คือลัคนามีนลัคนามีนเป็นคนโรแมนติกคนชาวกันย์ลัคนากันย์จะชอบคนโรแมนติก ชอบคนที่มี เขาเรียกว่าโรแมนติกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูเหมือนมีความมีอะไรอ่ะคือเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่น่าค้นหา ชาวกันย์น่าจะชอบประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่ทุกคนหรอกแต่ว่าโดยภาพรวมของชาวกันย์จะต้องชอบคนนิ่งๆชอบคนมีมาดนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบดูน่าค้นหานั่นน่ะคือสเปคของชาวกันย์คิดว่าประมาณนั้นและเขาก็น่าจะเป็นประมาณนั้นด้วยและเขาก็อาจจะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าต่อต้านกับคุณนิดนึงประมาณนี้นะครับอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยแบบเหมือนเอ็นเอียงมาทางเราแบบ 100% น่ะเขาก็อาจจะมีอีโก้บ้างมีความรู้สึกให้เราต้องค้นหามากขึ้นหน่อยอะไรแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยคือก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะโดยเฉพาะคนราศีธาตุ ลมนะครับกุมตุลเมถุนแบบนั้นเป็นต้นและมีโอกาสที่ชาวกันลัคนากันเนี่ยอาจจะได้ติดต่อสื่อสารสัมพันธ์ใครที่โสดเนี่ยอาจจะเจอคนที่เป็น เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเครื่องแบบคนในเครื่องแบบอะครับทหารตำรวจตุลาการศาลต่างๆอะไรแบบนี้คนในเครื่องแบบก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับความรักความสัมพันธ์ของชาวกันเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงอย่างที่บอกว่าพยายามเติมเต็มความรู้สึกความหวังให้กับตัวเองมากๆอีกหน่อยนึงจริงๆความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมีไพ่ The Sun มาด้วย The Sun เนี่ยแปลว่าแสงสว่างแปลว่า ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite แปลว่าข่าวดีแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะมีความสุขความสมหวังบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีการได้รับสิ่งดีๆจากคู่ครองคนรักจากไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยคือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่นะครับคือเหมือนกับแม่มดคนนี้ได้รับเหรียญ เหรียญเนี้ยมันหมายถึงความหวังมันหมายถึงความสุขมันหมายถึงสิ่งที่เราได้รับมันมีคุณค่า ในจิตใจของชาวกันและก็ลัคนากันค่อนข้างสูงนะครับเขาจะเติมเต็มความรู้สึกความหวังให้กับตัวคุณได้ดีเลยนะบางคนอาจจะอยากได้ commitment ก็มีโอกาสได้ commitment ใครที่อยากจะมีโอกาสของการมั่นหมายก็มีโอกาสจะได้มั่นหมายใครที่อยากจะแต่งงานก็มีโอกาสจะได้มีงานแต่งงานเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะๆปุ๊บปั๊บจบมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็ต้องใช้เวลาเนาะบางคนเนี่ยอาจจะแบบเหมือนแบบได้ commitment แล้วอะอยากได้งานแต่งงานอยากได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนามีการมั่นหมายกันอะไรแบบเนี้ยมันก็ได้แหละแต่เราต้องมองการไกลไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับมันมีโอกาสมีจังหวะที่ดีนะเพียงแต่เราก็ต้องอดทนและรอคอยอย่างที่เป็นบ้างนะเราก็พยายามเติมเต็มตัวเองไปสักพักหนึ่งมันก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีความไม่ชอบมาพากลในสำหรับบางคนเนาะอันนี้สำหรับบางคนนะครับอาจจะมี7ดาบแล้วก็มีไพ่ The Moon มา7ดาบกับ The Moon เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นด่านทดสอบสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ The Moon เนี่ยหมายถึงลักษณะของสัญชาตญาณอารมณ์ความรู้สึก7ดาบหมายถึงความไม่ชัดเจนบางทีแล้วอ่ะเราอาจจะคิดว่าคู่ครองคนรักเนี่ยดูไม่ชัดเจนหรือดูมีบางสิ่งบางอย่างมี something ที่มันดูแบบระแคะระคายมีความรู้สึกที่เขาอาจจะดูเหมือนกับไม่จริงใจไม่จริงจังกับคุณหรืออาจจะแบบค่อนข้างดูว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือเขามีใครหรือทำไมมันมีความรู้สึกเหมือนกับไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะเหมือนกับ จะให้ commitment แต่ก็ดูนิ่งๆเงียบๆไปหรือดูเหมือนกับไม่ค่อยใส่ใจเราในชั่วครั้งชั่วคราวในช่วงจังหวะหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างหงุดหงิดใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างคิดลึกคิดมากวิตกกังวลแล้วก็มี passion ที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างที่บอกไปว่าบางทีแล้วเขาไม่ตอบโจทย์แต่ passion เราเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์คาดหวังจนเกินไปแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคตามมาภายหลังได้เพราะอย่างที่บอกไปว่าบางทีเนี่ยอัศวินไม่ใช่คิงถือดาบเนี่ยนะครับเป็นคนที่อาจจะดูไม่ค่อยหวานในช่วงจังหวะนี้นะหรืออาจจะต้องแบบเหมือนมีระยะห่างกันเล็กน้อยนะครับอะไรแบบนี้จะดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราแบบ ตัวติดกันเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะดูลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไพ่บอกว่ายังมีโอกาสที่คุณกับเขายังมีความสุขความสมหวังได้เพียงแต่เราต้องพยายามปล่อยวางเนกาทีฟตรงนี้อะไรที่ไม่ชัดเจนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะเร่งเกินไปรีบเกินไปเนาะแต่บางคนก็บอกว่า7 ปี 5 ปีแล้วยังไม่เร่งยังไม่รีบพอเหรอ มันก็ผมไม่ได้บอกเนาะผมบอกเดือนนี้ นะบอกช่วงประมาณ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราไม่ได้บอก7 ปี 5 ปีที่แล้วดังนั้นน่ะก็อย่าเอาประเด็นตรงนั้นมาพูดเนาะเพราะว่าผมไม่ได้บอกพยากรณ์นานขนาดนั้นผมบอกว่าในระยะเวลานี้นะ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับบางคนนี่เหมือนฟัง แค่ประมาณแค่ไม่ถึงนาทีหนึ่งก็โพสต์แล้วแบบนี้นะครับก็ยังไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วจะเข้าใจได้ยังไงล่ะความรักความสัมพันธ์มันมีความซับซ้อนเยอะจะตายขนาดผมอะเรียนก็เยอะนะครับศึกษามาก็มีเก็บสถิติก็มานะครับอะไรแบบนี้ปรึกษาคนอื่นก็มีขนาดนั้นผมยังไม่ได้ สำเร็จกับความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้นเลยแล้วพวกคุณที่ไม่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับทำตามสัญชาตญาณของตัวเองเท่านั้นเนี่ยแล้วมันจะรอดเหรอผมไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะแค่บอกว่าตัวเองอ่ะ มีความรู้ก็มีบ้างแล้วนะครับเรียนก็มานะครับศึกษาก็มีนะ แล้วเรายังไม่ประสบความสำเร็จขนาดนั้นเลยแล้วพวกคุณน่ะไม่ประสบความสำเร็จน่ะนะครับเพราะยังไม่ฟังอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วมันจะได้ไหม ขนาดผมฟังขนาดผมรู้ขนาดผมเรียนผมยังแบบ ยังยากเลยอ่ะ แล้วพวกคุณน่ะไม่ฟังอะไรเลยแล้วมันจะได้ไหมดังนั้นเนี่ยคือก็อยากจะบอกนิดนึงว่าบางทีอ่ะความสัมพันธ์มันก็ต้องใจเย็นนะมันก็ต้องแบบพยายามเรียนรู้กันนะปรับกันนะ หลายคนก็ถามทำไมเรียนทำไมเรียนรู้ทำไมปรับทำไม ถ้ามันยากขนาดนั้นก็ไม่ต้องมีก็แล้วแต่คุณสิประมาณนั้นถูกไหมทุกคนมันก็ต้องเรียนรู้มันก็ต้องปรับกันบ้างนะครับอยู่ในสังคมยังต้องปรับเลยอยู่กับครอบครัวก็ต้องปรับกันนะครับอยู่กับใครก็ต้องปรับเราต้องมีการเรียนรู้กันเนาะแต่ชาวกันลัคนากันเนี่ยปรับไม่ยากหรอกเป็นคนที่แบบเข้าอยู่กับคนอื่นง่ายอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะเปิดใจยอมรับหรือเปล่านะแล้วก็พยายามอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนพยายามดูแล take care กับคู่ครองคนรักมากๆแล้วเขาจะอ่อนให้คุณมากเลยนะแล้วเขาก็จะเหมือนกับอ่อนอกอ่อนใจมาหาคุณเองแหละนะครับประมาณนั้นเพราะว่า ในตามดวงของชาวกันลัคนากันเนี่ยดาวคู่เล็งรักแล้วเป็นอุดมเกณฑ์แล้วยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการเช่น commitment งานแต่งงานการมั่นหมายนะครับถ้าเขาเป็นคู่กับคุณเนาะโดยเฉพาะคนธาตุน้ำด้วยกรกฎพิจิกมีนนะครับแล้วก็ธาตุลมกุมตุลเมถุน ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ